สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับแม่หมออีกครั้งหนึ่ง สัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม เริ่มวันที่แปดถึงสิบสี่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณ ผู้ติดตาม ช่องดาวอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่หมอมาบอกดวงคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ดิชาลอตค่ะ ไพ่รถสึกไพ่การต่อสู้นะคะ หมายถึงการต่อสู้ การแข่งขัน หรือการเดินทางค่ะ การเงินคนวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้ รายได้ดีค่ะ มีเข้ามามาก รายจ่ายก็มีมากเหมือนกันนะคะ หรือบางคนก็เสียเงินเกี่ยวกับ การเดินทาง หรือเกี่ยวกับรถยนต์ หรือมีรายได้จากการเดินทาง มีรายได้จากรถยนต์ จากการทำงานของตัวเองนะคะ ก็อาจจะเป็นพวกขนส่งหรือว่างานทัวร์ ประมาณนี้ค่ะ มาเรื่องการงานค่ะ การงานคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ จะได้งานทำงานที่ท้าทายนะคะ ต้องอาศัยการตัดสินใจที่เด็ดขาด และคุณก็สามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ ไพ่ ไพ่นักรบ ไพ่อัศวิน คือมีความเด็ดขาดอยู่ในตัวแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะต่อสู้หรือว่าแข่งขัน ขอให้คุณสู้สุดกำลังนะคะ สุดความสามารถของคุณ คุณชนะแน่นอนค่ะ ความรักคนวันอาทิตย์นะคะ เป็นช่วงที่ต้อง อา อาจจะมีการต่อสู้แย่งชิงเกี่ยวกับความรัก จากมือที่สาม อาจจะเป็น บุคคลที่สามก็ได้ค่ะ เช่น ก็ บางทีก็อาจจะไม่ใช่เพศตรงข้าม อาจจะเพื่อนญาติพี่น้องหรือวงสังคม คือเหมือนคุณ ต้องการคนรักของคุณนะคะ หรือบางคนแฟนก็ ทำงานมากไป ไม่ได้สนใจ คุณในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเรียกร้องความสนใจก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็งานมากจนไม่มีเวลาสำหรับความรัก แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ อามาสุขภาพคนวันอาทิตย์ คุณแข็งแรงมากๆค่ะ แต่ก็ทำงานหนักหรือทำงานเยอะ ถ้าคุณหยุดพักผ่อน คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นทันทีค่ะ ให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ไว้ด้วยนะคะ การเสี่ยงไม่มีโชค ข้อควรระวังสำหรับคนวันอาทิตย์ อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าไปรับปากใคร หรือมีข้อตกลงสัญญาในช่วงนี้นะคะ ค่ะ ก็ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ดวงคนวันอาทิตย์ หากแม่หมอมีข้อผิดพลาดอะไร ก็ขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้านะคะ ยังอยู่ในเดือนสิงหา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ